ตามรายงานล่าสุดผู้พัฒนา LUNC ได้ออกมายั่วยุชุมชนด้วยแอป Chain เอ ไอ Block Entropy สิ่งนี้อาจทำให้ราคาของ LUNC นั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ ล่าสุด เอสเวิร์ดคิมผู้พัฒนาหลักของ Terra Classic ได้พัฒนา Chain เอ ไอ ที่มีชื่อว่า Block Entropy ซึ่งจะทำการเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมนี้ เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าเครือข่าย Terra Classic อาจเป็นห่วงโซ่แอปพลิเคชันที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เป็นครั้งแรก สิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นักพัฒนาคนสำคัญอย่างเอ็ดเวิร์ดคิมได้ทำการแชร์รูปภาพของสมุดปกขาวสำหรับเครือข่าย เอ ไอ ที่เรียกว่า Block Entropy เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และแม้ว่ารายละเอียดดังกล่าวยังคงค่อนข้างที่จะคลุมเครือ แต่ในตอนนี้คิมกล่าวว่า Testnet ซึ่งเป็นเครื่องมือสำรองที่จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถทดสอบและสำรวจได้ จะเผยแพร่สู่สาธารณะในช่วงเดือนหน้านี้ และจะรองรับการอนุมานของ Machine Learning เช่น เอ ไอ ในจำนวนจำกัดเท่านั้น การแพร่กระจายของภาพ รูปแบบภาษาข้อความและแม้กระทั่งความสามารถสร้างเสียงดนตรีได้ แต่อย่างไรก็ตามการเข้าถึง Testnet นั้นไม่ได้ฟรีสำหรับทุกคนผู้ใช้ต้องส่งโทเค็น LUNC ไปยังที่อยู่การเขียนที่แตกต่างกันก่อน จากนั้นจึงส่ง hash ธุรกรรมไปยัง Testnet Faucet เพื่อรับสิทธิ์การเข้าถึง คิมยังกล่าวอีกว่านี่จะเป็นตัวอย่างของ Burn Faucet ที่จะได้รับการคาดหมายไว้ ซึ่งจะถูกนำมาใช้ในปลายสัปดาห์หน้า ปริมาณของ LUNC ที่คุณ burn จะเป็นสัดส่วนกับจำนวนโทเค็นของ Testnet ที่คุณได้รับเป็นการตอบแทน และสิ่งเหล่านี้สามารถใช้กับกิจกรรมการเรียนรู้และเครื่องมือเท่านั้น เนื่องจากไม่มีมูลค่าที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น Terra Classic LUNC ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานแลกเปลี่ยน Bitkub ของไทยเรานั้น ตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด บาท ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เรายังคงมองว่าสัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ยังคงบ่งบอกว่าเป็นเทรนขาลงในฝั่งของแนวรับที่สำคัญของ LUNC นั้น เรายังคงมองว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า บาท และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ